ครอบครัวหนูมีกันอยู่มากมาย รวมกันได้ไว้เป็นครอบครัวเดียว อยู่ด้วย
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับคุณครูแดงทองทิพย์อีกเช่นเคยนะคะ ในสัปดาห์นี้นะคะ เราเรียนรู้กันอยู่ที่หน่วยครอบครัวสุขสันต์นะคะ วันนี้นะคะ คุณครูแดงจะมาบอกถึงกิจกรรมที่เราทำร่วมกันในครอบครัวค่ะ เด็กๆคิดว่าในครอบครัวของเด็กๆทำกิจกรรมอะไรบ้างคะ เด็กๆตอบคุณครูได้ไหมคะ เดี๋ยวคุณครูจะยกตัวอย่างให้ดูนะคะ กิจกรรมที่ทำกันในครอบครัวนะคะ ก็จะมีการปลูกต้นไม้ทำสวนค่ะ การดูทีวีร่วมกัน การอ่านหนังสือร่วมกัน การรับประทานอาหารร่วมกันค่ะ ต่อไปกิจกรรมที่เราทำกันที่นอกบ้านนะคะ ก็จะเป็นการไปเที่ยวในสถานที่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นภูเขาน้ำตกหรือทะเลนะคะ แล้วก็จะเป็นการไปทำบุญที่วัด หรือสถานที่ต่างๆ แล้วก็การรับประทานอาหารนอกบ้านร่วมกันค่ะ ค่ะ เด็กๆก็ได้รู้จักกิจกรรมที่เราทำร่วมกันในครอบครัวไปแล้วนะคะ ต่อไปนะคะเรามาทำใบกิจกรรมกับคุณครูแดงกันเลยค่ะ เด็กๆหยิบหนังสือสเต็มขึ้นมาค่ะ เด็กๆหยิบหนังสือสเต็มเพื่อพัฒนาทักษะในศตวรรษที่ 21 ขึ้นมาค่ะ แล้วเด็กๆเปิดไปที่หน้า 4 นะคะ เด็กๆเปิดได้หรือยังคะ เปิดไปหน้า 4 หน้าเดียวกับคุณครูแดงเลยนะคะ และเด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ มือสัมผัส หนูน้อยชวนคิด ถ้าเด็กๆจะประดิษฐ์ เครื่องมือทดสอบ มือสัมผัส ควรเริ่มจากขั้นตอนใด เขียนตัวเลข 1 2 3 และ 4 ในช่องว่าง ตามลำดับขั้นตอน การสร้างชิ้นงาน เครื่องมือทดสอบ มือสัมผัส เด็กๆมาดูภาพแรกกันก่อนนะคะ ภาพแรกนะคะ เขียนใต้ภาพว่าสร้างชิ้นงาน ภาพนี้เป็นเด็กกำลังทำชิ้นงานประดิษฐ์ชิ้นงานมือสัมผัสกันอยู่นะคะ ต่อมาภาพข้างๆกันก็จะเป็น ทดสอบนะคะ เป็นภาพการทดสอบ ชิ้นงานมือสัมผัส ภาพข้างล่างนะคะ ภาพข้างล่าง เป็นภาพที่เด็กๆกำลังออกแบบชิ้นงาน และภาพสุดท้ายนะคะ เด็กๆกำลังเลือกวัสดุ ค่ะเด็กๆกำลังเลือกวัสดุในการทำชิ้นงานนะคะ เด็กๆมาดูนะคะ ขั้นตอนในการสร้างชิ้นงานนะคะลูก การสร้างชิ้นงานขั้นแรกเราจะต้อง เลือกวัสดุให้ได้ก่อนนะคะ ฉะนั้น เราก็ใส่เลขหนึ่งตรงที่ เลือกวัสดุนะคะ ต่อมาเด็กๆเลือกวัสดุได้แล้ว เด็กๆจะทำอะไรต่อคะ ใช่ค่ะ เด็กๆจะต้องออกแบบชิ้นงานก่อนนะคะ ว่าเด็กๆจะทำ งานชิ้นงานเป็นอะไร เด็กๆก็ใส่เลข2ไปตรง ช่องว่างตรงออกแบบชิ้นงานนะคะ พอเด็กๆออกแบบชิ้นงานได้แล้ว ขั้นตอนที่3เด็กๆก็จะต้อง อะไรคะลูก ถูกต้องค่ะ เด็กๆจะต้องสร้างชิ้นงานนะคะ เด็กๆใส่เลข3ลงไป ในช่องตรงข้างๆสร้างชิ้นงาน และอันสุดท้ายเมื่อเด็กๆสร้างชิ้นงานเสร็จและเด็กๆจะต้องทำการทดสอบชิ้นงานค่ะ เด็กๆก็ใส่เลข4ลงไปนะคะ ค่ะ เด็กทำได้ใช่ไหมคะ เรามาทบทวนขั้นตอนการสร้างชิ้นงานอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขั้นที่1ก็คือเลือกวัสดุ ขั้นที่2ก็คือออกแบบชิ้นงาน ขั้นที่3ก็คือสร้างชิ้นงาน และขั้นที่4ขั้นสุดท้ายเป็นการทดสอบชิ้นงานค่ะ เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ ต่อไปเด็กๆหยิบหนังสือแบบฝึกคัดกอไก่ถึงฮอนกฮูกขึ้นมาค่ะ แล้วก็เปิดไปหน้าที่31นะคะ หน้าผอพึ่งค่ะ เด็กๆเปิดได้หรือยังคะ เปิดได้แล้วใช่ไหมคะ เด็กๆมาออกเสียงตามคุณครูแดงเลยค่ะ ผอพึ่งทำรัง อีกครั้งหนึ่งนะคะ ผอพึ่งทำรัง ค่ะ ต่อไปเรามาฝึกเขียนผอผึ้งกันค่ะ เด็กๆชี้ไปที่หัวตรงผอผึ้งนะคะผอผึ้งหัวจะอยู่ด้านในนะคะ เด็กๆก็ลากหัวกลมๆค่ะ แล้วก็ลากลงมาด้านล่าง แล้วเด็กๆก็หยักเว้าเข้าไปตรงกลางค่ะ แล้วก็ลากขึ้นไปด้านบนค่ะ อีกครั้งหนึ่งค่ะ จุดที่หัวผอผึ้งนะคะ ลากวงกลมค่ะ แล้วก็ลากลงมาข้างล่าง แล้วก็ลากหยักเว้าไปตรงกลาง ลากขึ้นไปข้างบนค่ะ ต่อไปเด็กๆมาเขียนตามรอยปะพร้อมกับคุณครูแดงเลยนะคะ เด็กๆค่อยๆเขียนไปนะคะ พยายามอย่าให้ออกนอกรอยปะค่ะ ค่ะ และเด็กๆก็มาท่องคำคล้องจองผอผึ้งกับคุณครูแดงนะคะ ผอเอ๋ยผอผึ้ง เขียนง่ายหัวเข้า ก้นหยักหักเว้า เข้ากึ่งกลางตัว เป็นผอผึ้งเอ๋ย อีกครั้งหนึ่งค่ะ ผอเอ๋ยผอผึ้ง เขียนง่ายหัวเข้า ก้นหยักหักเว้า เข้ากึ่งกลางตัว เป็นผอผึ้งเอ๋ย เด็กเก่งมากเลยค่ะ เมื่อเด็กๆเขียนเสร็จแล้ว เด็กๆอย่าลืมระบายสีตัวผึ้งให้สวยงามเลยค่ะ เด็กๆระบายให้สวยงามแบบคุณครูแดงเลยนะคะ เด็กเก่งมากเลยค่ะ
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ เด็กๆทำหนังสือสเต็มหน้าที่ 4 ไปแล้ว แล้วก็ได้ทำแบบฝึกคัดพยัญชนะกอไข่ถึงฮอนกฮูกตัวผอผึ้งไปแล้ว เด็กๆทำได้ใช่ไหมคะ คุณครูเชื่อว่าเด็กๆทำได้อยู่แล้ว เพราะเด็กๆเป็นคนเก่งค่ะ ค่ะ และท้ายนี้นะคะ คุณครูแดงก็ขอฝากนักเรียนนะคะ ในช่วงนี้อยู่ในสถานการณ์โควิด -19 เด็กๆต้องรู้จักดูแลตัวเองให้ปลอดภัยนะคะ ออกนอกบ้านต้องสวมใส่หน้ากากอนามัย แล้วก็เว้นระยะห่าง น้ำมันล้างมือค่ะ ไว้พบกับคุณครูแดงใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ